อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์แขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการและผู้เข้าแข่งขันทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การแข่งขันในวันที่ ห้า ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ ของการแข่งขัน Thailand Ultimate Chef Challenge ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เวทีการแข่งขันค่ะ เพื่อเฟ้นหานะคะเชฟผู้มีความสามารถและจะกลับบ้านไปค่ะ พร้อมกับตำแหน่งแชมเปี้ยนของ T U C C ของเรานะคะ ดิฉันจือจือปิ่นรัตน์ยงพันชัยค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน ประชันฝีมือเชฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะ เราได้ต้อนรับผู้เข้าแข่งขันกว่า สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ มากกว่า หกร้อย ท่านเลย เข้าชิงชัยค่ะ ประชันฝีมือและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะคะ เกี่ยวกับวงการอาหารโลกอีกด้วย ซึ่งปีนี้ค่ะ การแข่งขันของเรายังได้รับการยอมรับนะคะ และได้รับการรับรองค่ะจากสมาคมเชฟโลกหรือ V A C World Association of Chef Society อีกด้วยค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเรามีคณะกรรมการค่ะกว่า สี่สิบ ท่าน เดินทางตัดสินมาแล้วทั่วโลกนะคะ เพื่อมาให้คำแนะนำค่ะ และประเมินผลงานของเชฟผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ค่ะ ของการแข่งขัน T U C C ของเราในทุกๆ ปี ที่เชฟทุกๆท่านค่ะ ตบเท้าเข้ามาแข่งขัน แสดงฝีมือแสดงศักยภาพนะคะ และยังได้รับคำแนะนำจากเชฟค่ะ ที่เดินทางตัดสินมาแล้วทั่วโลกอีกด้วย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของ T U C C และเป็นงานประจำปีที่คนในวงการอาหารพลาดไม่ได้นะคะ และในวันนี้ค่ะ กับการแข่งขันวันสุดท้ายแล้ว ซึ่งเราจะทำการประกาศแชมเปี้ยนของเราในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไปนะคะ ใครจะได้กลับบ้านไปพร้อมกับตำแหน่งแชมเปี้ยน เรามาร่วมให้กำลังใจและรอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ และอีกไม่กี่อึดใจนะคะ ที่หน้าเวทีตรงนี้ของเราเลยค่ะ เรากำลังจะปล่อยอีกหนึ่งการแข่งขันนะคะ นั่นก็คือ six different type of tapas ค่ะ เป็นการแข่งขัน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และเป็น cold zone สุดท้ายในรายการของเราในวันนี้แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมนับถอยหลังให้กำลังใจเชฟไปพร้อมๆกันนะคะ คณะกรรมการค่ะเราโอเคไหมคะ ถ้าโอเคแล้วขอบคุณเชฟจำนงค่ะ เรามาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญเชฟได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้การแข่งขัน Display Challenge ของเราเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ กับ หนึ่ง ชั่วโมงนี้ค่ะ หรือถ้าหากแขกผู้มีเกียรติท่านไหนรับชมผ่านทางไลฟ์ของเราที่ Facebook ของ Event ไนน์ Marketing นะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์นะคะ หรือว่าส่งหัวใจให้กับพิธีกรได้เลย ร่วมเชียร์นะคะ เชฟผู้เข้าแข่งขันทุกๆท่านค่ะ เพราะว่านอกจากใน cold zone นี้แล้วนะคะ ทาง hot zone ของเราตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าร้อนระอุมากๆเลย เพราะว่าเรามีการแข่งขัน run เต็มทุก station ของเราเลยค่ะ อยากจะให้ทุกคนมาให้กำลังใจส่งเสียงเชียร์นะคะ ให้กับเชฟของเราทุกๆท่านเลยค่ะ ด้านหน้าของปิ่นนะคะ จะมีทั้งการแข่งขัน Cold Zone ค่ะ Hot Zone นะคะจะอยู่ถัดไป และที่สำคัญอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของเรานั่นก็คือ Judge Room นั่นเองค่ะ ในปีนี้นะคะต้องเรียกได้ว่าคณะกรรมการของเราเนี่ยทำงานหนักมาก ๆ เพราะว่าเชฟทุกคนวันนี้ส่งผลงานเข้ามาเนี่ยประกาศเหรียญทองไปมากมายเลย แต่วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้กลับบ้านไปพร้อมกับตำแหน่งค่ะ ผู้ชนะของเราซึ่งในปีนี้นะคะ นอกจากรางวัลแชมเปี้ยนในแต่ละ category แล้วค่ะ เช่นเคยเราก็จะประกาศนะคะ Best ในสาขาต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Best Ultimate Establishment Award รุ่น Professional Chef นะคะ Best Ultimate Asian Gourmet Challenge แบบ Open ค่ะ Best Ultimate Asian Chef Award Professional Chef นะคะ Best Ultimate Professional Chef Award ค่ะ Best Ultimate Junior Chef Award นะคะ และ Best Ultimate Pastry Chef Award ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งรางวัลเพิ่มเข้ามาในปีนี้เป็นรางวัลพิเศษ นั่นก็คือ Top Score Award สำหรับ Professional และ Junior Chef อีกด้วยค่ะ ซึ่งในแต่ละปีนะคะ เราจะได้เห็นทั้งสถาบันเองค่ะ โค้ชเองเชฟเองต่างๆเนี่ยส่งผู้เข้าแข่งขันเข้ามานะคะ ไม่ใช่แค่ประลองฝีมือเท่านั้น แต่นี่ยังเป็นเวทีที่เราจะได้แสดงความสามารถค่ะ ของวงการอาหารไทยนะคะ สู่ระดับสายตาโลกอีกด้วย ที่สำคัญค่ะวันนี้ใครนะคะ ที่ได้รับรางวัลไปในช่วงของวันต้นๆ วันแรก ๆ แล้ว อย่าลืมตาม track ของ scoreboard ของเราให้ดี เพราะว่าวันนี้เราจะประกาศและแจกทุกรางวัลเลยค่ะ ปีนี้เรามีการแข่งขันกว่า ยี่สิบสาม รายการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้แชมเปี้ยนในทุกๆ รายการตาม track คะแนนของคุณให้ดีนั่นเองค่ะ Ladies and gentlemen, a warm welcome to all of you and welcome to the final day of Asian Largest Culinary Challenge with Thailand Ultimate Chef Challenge twenty twenty-four. I am Zhizhi-pinrat and it is my absolute honor to be here as your host once again. This year, with the tenth edition, we're able to welcome over six hundred talented chefs from over ten countries around the world, competing in over twenty categories. Therefore, today at three thirty p m, don't forget to keep track and come here to cheer up for your favorite team. Once again, our T U C C has been recognized as the most prestigious culinary competition in Asian region. And also, this year, we welcome over forty judges around the world, certified by V A C S, World Association of Chef Society. And if you're able to hear our announcement, make sure to make your way to Hall twelve and cheer up for your favorite chef.
Of course, I'm standing up right here on the on the stage, and I can feel and also smell to all this beautiful fragrance from the hot cooking zone as well. Right now, we have all the station up and running for the hot cooking zone and with all the challenges they are now doing. And of course, right here at the cold zone, we have the last six different tapas challenges in the next fifty minutes or so. We'll be able to complete the cold zone and get ready for the award ceremony starting from three thirty p m three thirty p m. Therefore, I would love to invite everyone who are here with us at the kitchen station or who is watching us live right now at Event nine Marketing Facebook and T U C C. Please make sure to hit the likes buttons and of course send us some hearts to cheer up for your favorite team. Once again, this year we welcome over six hundred professional chefs and talented chefs to come to join this competition. And they are here for the Best Ultimate Chef title. So allow me to walk you through what are the champion trophy that will be given today. Today, we'll be announcing over twenty categories of the competition. And also, we will, we will be able to find out the Best Ultimate Establishment Award for Professional Chef, the Best Ultimate Asian Gourmet Challenge for the A G C Team of Three, Best Ultimate Asian Chef Award Professional Chef. This award will become with the trophy and also the cash award as well. For the Best Ultimate Professional Chef Awards, will be rewarded with the trophy and ten thousand baht cash. For Best Ultimate Junior Chef Award Junior Chef, trophy with ten thousand baht cash. And also for the Best Ultimate Pastry Chef Award, trophy and ten thousand baht cash. This year, we added one more category. We have Top Schools Award for Professional and Junior Chef. The winner will receive the trophy with five thousand baht cash. So let's come back again at three thirty p m to cheer up for your team and your favorite team as well. So, well, I can't wait to see and announce our champion for all the category. 各位贵宾、各位选手、各位裁判们，大家上午好！欢迎各位莅临到我们第十届的二零二四泰国极限烹饪厨师大赛的。我是今天的主持人芝芝，很荣幸能够欢迎各位莅临选手们来到比赛现场的。今天是我们最后一天的比赛了，希望各位大家比赛愉快，包括我们今天别忘参加三点半的颁奖典礼，三点半的颁奖典礼的。今天我们会把所有的奖励宣布，包括我们的冠军。希望各位大家可以期待，包括我们的三点半，等一会儿见了哦。